YouTube
คนมึง
ตั้งท่าไว้ให้ถ่ายดีแล้ว
เอ
เออมันบ่ขยับเลย
จ๊ะเอ๋
เอ้ยมันคือบ่ดิ้นเอ
โยคอต้องหาอันนั้นให้ถ่ายดีแล้ววะ
อืม
เฮ้ยมันเนี่ย
โอ้ย
เอ้าแล้วมันคือบดิน
ดินเมื่อวานนี้เขา
มันงูปลอมตี
เขาไล่เมื่อวานนี้มันไปก็
แล้วมันก็คือมาคือเก้า
เฮ็ดให้มันดิ้นนะมันนอนอยู่
ดินไหมดินไหม ดินไหมเขาหวานปลอมไหมเอ้า
เอองูปลอมงูปลอม ที่ได้ได้งูจริงอะดิ
แท้ก็ลุงเอ๋
เออเอเต็มแถวว่าซักเอ
นะเอาน้ำนะพูดมาจักหน่อย
เอาขยายเด้อเมื่อวานนี้ขยายอย่างตุ๊กแกไปแล้ว
ไอ้เน็ตเอาดิ มึงเด้อให้มันดินเด้อ
เขาเขากระยานงูให้
โอ้ยเอามันมาดิน
งูจริงนะงูจริง
อาจจะโชคดีเลยเจองูละ
อุ้ย บดิน
มันบ่ย้านบ่ย้านเลย
เอาน้ำโคตรใจก็ไม่ได้ไปเจ้า
มันบ่ย้านเลย
เนื้อยานมันรถ
โอ้ยมาให้โชคค่ะบ่
เนี่ยมันดีแล้วมันคือบ่ดินนะถ้าเกิดลุง